ท่านผู้ชมครับ ด้านหลังอาตมาคือต้นอานันทโพธิต้นโพที่วัดพระเชตวันมหาวิหารกรุงสาวัตถีครับ
ครับ รักษาไว้อย่างดี นี่คือเขาเรียกว่าภูมิปัญญาของชาว
ท่านผู้ชมครับ ต้นอานันทโพธิ์ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ มีหลักฐานปรากฏชัดว่าเป็นต้นโพที่มีอายุยืนที่สุดในโลกครับ โดยมีหลักฐานปรากฏชัดในหนังสือปูชาวลิยะของสมาคมมหาโพธิ์เมืองโกลกาตากล่าวไว้ว่า แม้ว่าพระมหาวิหารเชตวันจะเป็นที่ยังความสะดวกและความสงบให้เกิดขึ้นยิ่งกว่าสถานที่แห่งใด ๆ อันเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า แต่พระองค์หาได้ประทับพักตลอดปีไม่ แต่ละปีพระพุทธองค์ทรงประทับเพียง3 เดือนในพรรษาเท่านั้น ส่วนเวลาที่เหลือพระองค์เสด็จจาริกออกไปแสดงธรรมในบ้านนิคมชนบทและหัวเมืองอื่น เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปสู่ที่อื่นประมาณปีละ9 เดือน ชาวนครสาวัตถีผู้เลื่อมใสในพระธรรม ใคร่จะทูลเฝ้าพระพุทธเจ้าอยู่เป็นนิจไม่ปรารถนาให้พระองค์เสด็จไปในที่แห่งใด ๆ จึงพากันเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจปรึกษากันว่าจะทำไฉนหนอ จึงจะทูลเชิญพระพุทธองค์ให้ประทับอยู่ตลอดปีได้ เมื่อพระองค์ต้องเสด็จไปก็ทำให้เกิดความอ้างว้างในใจ จะหาสิ่งใดของพระองค์ให้ปรากฏอยู่เป็นเครื่องระลึกแทนพระองค์ได้ เรื่องนั้นทราบถึงพระอานนทเถระพุทธอุปถากเป็นต้นจึงนำความกราบทูลให้ทรงทราบ พระองค์ผู้ทรงพระมหากรุณาจึงรับสั่งให้นำกิ่งโพที่ตำบลพุทธคยามาปลูก ที่หน้าพระมหาวิหารเชตวัน เพื่อเป็นเครื่องหมายแทนพระองค์จักได้เป็นที่บูชากราบไหว้สักการะของคนทั้งปวง พระมหาโมคคัลลานะอัครสาวกฝ่ายซ้าย ทราบความประสงค์ของพระพุทธองค์จึงทูลอาสาแสดงฤทธิ์โดยเหาะไปถึงตำบลพุทธคยานำเอาผลสุขแห่งต้นโพกลับมายังวิหารเชตวันในวันนั้น ครั้นนำผลโพสุกมาแล้วก็ปรึกษากันว่าผู้ใดจักสมควรเป็นผู้ปลูก เบื้องต้นชาวเมืองและพระสงฆ์พร้อมใจกันถวายแด่พระเจ้าปเสนทิโกศลให้เป็นผู้ทรงปลูก แต่พระองค์ทรงปฏิเสธในที่สุดตกลงกันให้ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเป็นผู้ปลูก ด้วยคิดกันว่าต้นโพจะอยู่ภายในที่สำคัญของท่านและท่านมีบริวารข้าทาสหญิงชายมากมายสืบตระกูลจะช่วยกันรักษาต้นโพต่อไปได้ และเมื่อปลูกเสร็จก็ได้มีการฉลองต้นโพ พระพุทธองค์ได้เสด็จประทับอยู่ภายใต้ต้นโพหนึ่งราตรี ตั้งแต่นั้นมาชาวเมืองก็พากันกราบไหว้สักการะบูชาต้นโพแทนพุทธเจ้า ที่เรียกชื่อว่าอานันทโพธิ์เพราะพระอานนท์เป็นผู้จัดการดูแลเรื่องการปลูกและรดน้ำต้นโพจนกระทั่งเจริญเติบโตนั่นเอง และต้นโพต้นนี้ยังมีอายุยืนตั้งอยู่ณภายในวัดพระเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถี รัฐอุตตรประเทศ สาธารณรัฐอินเดีย ตราบเท่าปัจจุบัน บทสรุปก็คือต้นอานันทโพธิที่เห็นอยู่นี้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเป็นคนปลูก ส่วนพระอานนท์ไม่ได้ปลูกครับ แต่เป็นผู้จัดการดูแลเรื่องการปลูก และรดน้ำต้นโพ คนทั่วไปจึงเรียกต้นโพต้นนี้ว่าอานันทโพธิ มาจนกระทั่งปัจจุบันครับ ต้นโพต้นนี้เป็นผลจากต้นโพต้นที่ประทับตรัสรู้ที่ตำบลพุทธคยา ชาวพุทธทั่วโลกจึงให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ต้นโพที่พุทธคยาถูกทำลายมาแล้ว3 ครั้ง แต่ต้นโพที่วัดพระเชตวันนี้ยังคงอยู่ เราจึงเชื่อว่าต้นโพต้นนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นอุเทสิกเจดีย์และบริโภคเจดีย์เฉกเช่นเดียวกับต้นโพที่พุทธคยาสถานที่ตรัสรู้ครับ ท่านผู้ชมครับ ในปัจจุบันต้นโพที่สำคัญซึ่งยังยืนต้นอยู่ ที่ชาวพุทธให้ความสำคัญที่สุดมี3ต้น ได้แก่1ต้นพระศรีมหาโพธิ์สถานที่ตรัสรู้ที่ตำบลพุทธคยา 2ต้นอานันทโพธิ์ วัดพระเชตวันมหาวิหารแห่งนี้และ3ต้นพระศรีมหาโพธิ์เมืองอนุราธปุระประเทศศรีลังกา ซึ่งเป็นต้นโพธิ์ที่นำหน่อไปจากพุทธคยา ชาวพุทธในศรีลังกา จึงให้ความสำคัญกับต้นโพมากกว่าชาวพุทธประเทศอื่นใดในโลกครับ วันนี้เมื่อเรามาถึงต้นอานันทโพธิ์ วัดพระเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถี จึงทำการบูชาสักการะและห่มต้นโพตามประเพณี ขอเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาด้วยกันครับ
ภันเต
วันทามิภันเต
ภควา
ภควา
อิมัง
อิมัง
ปารุปนะ
ปารุปนะ
วัฏถัง
วัฏถัง
อันนะอานันทโพธิยัง
อันนันทโพธิยัง
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
อิเมหิ
อิเมหิ
สักการเรหิ
สักการเรหิ
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
สวากขาตัญจะ
สวากขาตัญจะ
นะมามิ
นะมามิ
ไมหัง
ไมหัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ได้มาถึงแล้ว
ได้มาถึงแล้ว
ณอานันทโพ
ณอานันทโพ
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
สักการะ
สักการะ
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
ไว้ประดิษฐาน
ไว้ประดิษฐาน
บูชา
บูชา
อานันทโพ
อานันทโพ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชาโดยยิ่ง
ขอบูชาโดยยิ่ง
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
ขอน้อมระลึกนึกถึง
ขอน้อมระลึกนึกถึง
คุณของพระธรรม
คุณของพระธรรม
ที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว
ที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว
ขอการบูชา
ขอการบูชา
การสักการะ
การสักการะ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเท
ตลอดิกาลและนานเทอญ
น อิปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิ จรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริส มาสารถิสัทธาเท สานังพุทโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวะตาธัม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอภนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิน เหติสุปฏิปันโนภะคะวะโต กสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิหัตถปุริสปุคลาเฮสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตโลกัสสติ สาธุสาธุสาธุเอาวันนี้พระหนุ่มทั้งสามรูปนะ ขึ้นครับตอนนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ให้ขึ้นนะเอาเดี๋ยวเอาพระหนุ่มไปท่านก็ขึ้นไป ขึ้นไปครับขึ้นไปวันนี้พระเป็นตัวแทนแล้วก็โยมผู้ชาย ใครเป็นผู้ชายขึ้นไปเลยครับนะสุภาพบุรุษที่ยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่ช่วยพระ ตามเข็มนาฬิกาไประวังหน่อย
เดี๋ยวให้กระเกื้อขึ้นไปก่อน จะมาจับไม้จะมาต้องคืนให้
ขึ้นไปนะ บาล่าบาล่านะเนี่ยสองรอบแน่ๆรอบครึ่งแน่
เอาไข่คืนนะ ขึ้นไปร้อนใช่ไหม
ไปหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโยมอ๋อยจับไว้ก่อนทิ้งท้าย เราเนี่ยจะได้เหมือนพระนางวิสุทธาเทวีหรือเปล่าอธิษฐานนะขอให้เป็นเกิดเป็นหญิงชาติสุดท้ายนะ
ใช่บอกตลอดเลยค่ะ
ขอให้เราเป็นหญิงชาติสุดท้ายเดินไปอีกครับ ไปไปไปครับไปเลย
ระวังแล้วเราขบาก้อนระวังระวัง
ใส่เหล่าคืนนะเบาเลย
เดี๋ยวก็ได้ยังอ่ะปลาย
เอาเกมจับไปเกมจับไปจากลุง
อ้าวคราวนี้ก็คลี่ๆหน่อยนะรู้สึกม้วนๆยังไงมันไม่สวย
คลิกก็กระจายกระจาย
คลี่ๆหน่อย
กระจายห่มลงมา
ใจลงมาคลี่ๆลงมาอธิษฐานให้ดีๆ
อันเลขลง ผืนเลขด้วยผืนเลข
ให้เรามีความร่มเย็นนะดั่งเช่นต้น
บนนะครับ
ขาวออกมา
อานันทโพแห่งนี้นะ โยมอ๋อยเขายังดีใจเลยพระอาจารย์120สาธุดังคนแรก
มัดถึงไหมโยมของมัดถึงไหม
น่าจะถึงค่ะเพราะว่าเอามาตั้ง16
ถึงใช่ไหม
ล้าน
อ๋อสบายเนาะ โยม มี
ผู้มีอุปกรณ์พร้อม
ผู้มีประสบการณ์ อันโชกโชน
ทั้งโชคทั้งชนใช่ไหมน้อง
อ่ะครับ
ใจเย็นๆครับเดี๋ยวทำให้ครับ
ถ้ามันร่วงมาก็มองเอาไปไหนที่สวยที่เราอธิษฐานโยมถ้าเราไปให้ตังค์เขาแล้วก็ไปเอาเขามา
เอาเป็นเบะเผเผ แล้วก็ กวาง
เดี๋ยวเขาไปขี่ข้างหน้าคันล่างนี่จะข้อเฉาะไว้ก่อน ไม่งั้นมันจะลุก
ไม่พอ